สวัสดีพี่น้องชาวโลก มนุษย์โลก มนุษย์ต่างดาว มนุษย์ชนเผ่า มนุษย์ ในประเทศต่างประเทศ สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องยิปซีสถานแมจิก นะครับ วันนี้อ่าผมจะมาเปิดสถานการณ์ดูสถานการณ์ของคนที่เกิด วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน จนถึง วันที่หนึ่ง กรกฎาคมจะเป็นยังไงมารับชมกันครับ กรีดไพ่เป็นครึ่งวงกลม ป๊าบก็ให้ แล้วก็หยิบสิบใบ ดูแล้วไม่สมดุลไปกองอยู่ข้างนู้นเยอะเอาใหม่ ชีวิตเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอครับ ไม่มีใครถูกทั้งหมดและไม่มีใครผิดทั้งหมดครับ อ่านะเห็น การกรีดก็ควรจะกรีดให้มันเห็นแทบทุกใบนะครับ ถ้าทำได้นะครับ นี่เป็นไพ่ขนาดกลาง คือพื้นที่มันถูกจำกัดจริงๆ มันต้องตีวงแบบ ใหญ่มากครับ อันนี้ก็จำกัดแต่ว่าหยิบได้ อ่า เริ่มครับ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ ห้า ใบที่หก ใบที่เจ็ด ที่แปด ใบที่ เก้า ใบที่ สิบ เรียบร้อยครับ โปรด กรุณารัดเข็มขัดด้วย เราเข้าสู่ช่วงมาคุแล้ว เดี๋ยวก็รู้ อ่า ใบแรกนะครับ ใบแรก นะครับ ถ้าทานออกมาด้วยดีนะครับ ใบแรก หนึ่งเหรียญนะครับ หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญแปลว่ารับรอย หนึ่งเป็นการเริ่มต้นอยู่แล้ว หนึ่งเหรียญเหมือนจะเริ่มลงทุนนะ จะได้ของดีๆอ่ะ ได้ของสวยงาม เพชรพลอยเนี่ยใช่นะตัวเนี้ย หนึ่งเหรียญคือการเริ่มต้นที่ดี อ่า Temperance นะครับ Temperance จะมีการเปลี่ยนแปลง ถ่ายโอนยกย้ายอะไรกับชีวิตนะครับ สองดาบ ขัดแย้งกับตัวเอง สามไม้เท้า ทุกการสารหนึ่งดาบคือการฝ่าฟันเพื่อชัยชนะ เลขเจ็ดไม้เท้า เลขนำโชคของไพ่ยิปซี เลขหกดาบ The Star หนึ่งไม้เท้า แล้วก็เด็กถือดาบนะครับ อ่ะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ไพ่ใหญ่ก็จะมี Temperance และ The Star นะครับ ท่านดูนะครับจะคล้ายๆกัน นั่นคือชัดเจนคือสีฟ้าคือน้ำนะครับ น้ำคือความอุดมสมบูรณ์นะครับ ถ้าเปิดมาแล้วมี The Star อยู่ด้วยเนี่ยไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ โดยภาพรวมถือว่าชีวิตท่านดีปกติอยู่แล้ว ถ้ามันไม่ดีก็เป็นเพราะท่านดิ้นรนที่จะหาเรื่องให้ ให้มันไม่ปกติ นะครับ คือเพียบพร้อมนะครับ มีกินมีอยู่มีใช้สบายไม่ได้มีอะไรนะครับ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวการโยกย้าย การปรับ สมดุลใหม่นะครับจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งเนี่ยคือ Temperance นะครับ โยกย้าย เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งได้ใช้หมดนะครับ ดูโดยภาพรวมนะครับก็ ความดื้อรั้น กับสองดาบคือความโลเลไม่แน่นอนหรือแผนเยอะหรือหูเบา หรือ อารมณ์เปลี่ยนไปง่าย จะเปลี่ยนทำไมอ่ะจะจี๊ดทำไมง่ายอ่ะหนึ่งดาบคือดันด้นที่จะเอาชนะให้ได้ก็ขอให้ชนะให้ได้นะครับ โดยภาพรวมอ่ามาดูไพ่การงานนะครับการงานมีสามไม้หนึ่งไม้เท้าสามไม้เท้าแล้วก็เจ็ดไม้เท้านะครับถือว่าเป็นด้านดีหมดนะครับด้านงานเป็นด้านบวกเพราะว่าหนึ่งไม้เท้าคือ ท่านอาจจะอยู่ๆแล้วพบเจอพรสวรรค์อะไรบางอย่างนะครับ เฮ้ยเฮ้ยกูเก่งไอ้นี่นี่ว่ากูชอบทำไอ้นี่ว่านั่นแหละครับทำนี่ไงครับออกออนไลน์เลยครับ นี่ครับสองดาบนี้ออนไลน์เลยครับ โอ้ยใครก็ทำมันเยอะแล้วออนไลน์ ก็มันเป็นปัญหาพวกมันมันอยากทำก็ทำไปกูก็จะทำของกูทำไมอ่ะกู กูแล้วกูไม่ต้องการทำเหมือนใครอ่ะ ไม่ต้องฟังคำพูดหมาครับไม่ต้องสนใจสิ่งรอบตัวอะไรใดๆทั้งนั้นอยากทำอะไรทำเลยครับถ้าคุณไม่ทำแล้วใครจะทำให้คุณเออถ้าคุณไม่ลงมือทำมันก็เป็นแค่ความคิดถูกไหมครับเออใส่เต็มแหนบครับ เล่นให้เต็มกราฟครับอืม เพราะฉะนั้นการงานเนี่ยสามไม้เท้าคือการ ออกเดินทางเคลื่อนที่เคลื่อนไหวเข้าไปหาถ้าคุณงานคุณอยู่ประเภทประชาสัมพันธ์พูด สื่อสาร ประสานงานเนี่ยใช่ขายเนี่ยขายตรงๆขายชัดๆเนี่ยได้หรือออนไลน์ก็มีพร้อมให้คุณอยู่นะครับหนึ่งเหรียญเป็นโชคลาภลาภลอยมันมันแปลว่ามันทุกอย่างคือมันจะโชคดีอ่ะพูดง่ายๆ อืมไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งส่วนตำแหน่งที่ห้าเป็นหนึ่งดาบนั่นคือใจของคุณนะคุณต้องเอาชนะใจตัวคุณเองนะครับเนี่ยสองดาบเนี่ยเหมือนคนสองบุคลิกเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สองดาบเนี่ยคุณก็ต้องตัด สิ่งที่คุณไม่รู้จริงแล้วคุณไปได้ยินมามันทำให้คุณจิตตกสิ่งที่คุณไม่ได้เห็นมากับตาแต่คนอื่นมาพูดได้ฟังแล้วคุณเชื่อ แล้วก็จริงจิตตก แล้วคุณจะไปเชื่อทำไม ให้มันได้ด้วยตัวเองเห็นด้วยตัวเองไปเลยนะครับมันจะได้รู้กันไปเลย นะครับ เด็กถือดาบเนี่ยผมให้มองเป็นด้านบวกนั่นก็คือว่า กล้าที่จะคิดกล้าที่ตัดสินใจ กล้าที่จะวัดสิ่งอะไรไม่เคยก็จะทำก็จะเคยครั้งนี้แหละจำจำเหอะจำไว้เลยว่าทุกคนมีครั้งแรกเสมอครับ ครั้งแรกทุกคนแม่งจะต้องปรับตัวครั้งแรก มันจะต้องแบบตื่นเต้นทั้งนั้นนะครับไม่ว่าคุณจะไปเข้าโรงเรียนใหม่นะครับ เข้าทำงานใหม่ คุณจะขี่มอเตอร์ไซค์คันใหม่ คุณจะเริ่มออกถนนใหญ่ครั้งแรกทุกอย่างครับ มันมีจุดเริ่มต้น และสัญชาตญาณจะพูดว่าสันดานก็ได้ครับของคนหรือมนุษย์เนี่ย ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ชอบอะไรที่ดีอยู่แล้วแล้วกูเปลี่ยน ทั้งๆที่จะเปลี่ยนแล้วดีกว่าเดิมก็ก็จะขัดไว้ก่อน อืมนะครับ ผมก็เป็นคนส่วนใหญ่ก็เป็นนะครับ มันไม่มีปัญหาอะไรอ่ะ นอกจากว่าคุณไปหูเบาเชื่อข่าวลืออะไรบางอย่างเงี้ยนะครับหกดาบนี่หมายถึงว่าปล่อยตัวล่องลอย เอาตัวลอยเหนือจากปัญหาซะ นั่นคือ อะไรอ่ะ ปัญหาไม่มีหรอก มันจะลากคุณให้ไปโดนปัญหาด้วยปล่อยมันไป ทิ้งมันไป ถ้าจะมีปัญหาคุณฉีกตัวหนีออกมา ไปท่องไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนอะไรอยู่ใกล้ๆน้ำนะครับเนี่ยภายน้ำดีทั้งนั้นเลย ถ้าคุณอยู่ใกล้น้ำทำอะไรเกี่ยวกับน้ำมาถือว่าดีหมดนะครับ ตอนนี้อ่านะครับ เรื่องการงานเรื่องการเงิน มีไพ่เลขหนึ่งสามใบ Eight of Wands Eight of Pentacles Eight of Swords คือไพ่ของการเริ่มต้นสามแบบขาดแค่หนึ่งถ้วยเท่านั้นนะครับ นี่คือด้านบวกทั้งหมดนะครับหนึ่งดาบชัยชนะได้ได้ได้มาด้วยความยากลำบาก ได้มาด้วยกันต้องแลกต้องเหนื่อย สุดๆแล้วอ่ะ คุณจะแข่งกับอะไรอ่ะคุณจะชนะและยากสุดนะแต่ถ้าคุณชนะได้คุณก็แบบ โอ้โอ้แย่ เหมือนได้เหรียญทองโอลิมปิกเลยอ่ะนั่นแหละ ก็คือคุณต้องเอาใจชนะใจตัวเองนะครับ มันชนะยาก เคยชนะมาหลายครั้งแล้วครั้งนี้ก็ต้องชนะได้ แค่นั้นแหละ อย่าไปคิดมาก อย่าไปเยอะกับมัน เรื่องการเงินยังเป็นหนึ่งเหรียญ ก็ไม่ได้ถือว่าการเงินแย่นะครับ จะแย่จะไม่แย่มันขึ้นอยู่คุณนี่นะครับ ข่าวอะเสพได้ดูได้ฟังได้ แต่ถ้ามันไม่ทำให้เราชีวิต มีความสุขขึ้นทำให้ชีวิตเราโศกเศร้า หรือจิตตกจิตหลอนน่ะ คุณก็ไม่ต้องไปดูมันนะครับ พอเอาเป็นความรู้ให้มันเป็นเรียกว่าไม่ตกยุคไม่ หลงทิศหลงทางก็ดีแล้ว นั่นคือรับฟังข่าวสารได้นะครับ เรื่องการงานนะมีเจ็ดไม้เท้าเป็นเลขนำโชคอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องการงาน คุณคิดสิ่งใดคุณทำได้หมดอ่าอย่างเงี้ยสองดาบเนี่ยออนไลน์สื่อสารมวลชนทุกรูปแบบอินเทอร์เน็ต โซเชียลทุกอย่างได้หมดนะครับ Temperance เกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับ การเปลี่ยนการปรับได้หมดนะครับ การยกย้ายการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวเนี่ยสามไม้เท้าเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะครับ The Star ทำอะไรเกี่ยวกับของประดับของตกแต่ง บ้านสวนอ่า ทำอะไรเกี่ยวกับน้ำดีหมดอืม อะไรกัน ขายเพชรขายพลอยขายของประดับสวยงามแม่งไปเลยใช้ได้ ใช้ได้หมดนะครับอ่าต่อมาเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพก็เนี่ยดังที่เห็นในภาพ เสื่อมสายตาเสื่อมหู ความดัน ปวดหัว ไมเกรน ถ้าว่างมากก็เป็นไป อืม ถ้าไม่ว่างก็อย่าไปเป็นมัน มันไม่มีประโยชน์เชื่อผม นอกนั้นก็ไม่มีสุขภาพอะไรที่จะอยู่ย่ำแย่ มันอยู่ที่วิธีคิดอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ อ่า ต่อมาเรื่องของความรักนะครับ ความรักก็ดูไพ่ถ้วย ไม่มีสักใบนะครับ อาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่เพิ่งจะเริ่มต้นก็ได้ หรืออาจกำลังตัดสินใจอยู่ก็ได้นะครับ ถึงความรักมันไม่ขึ้นนะครับ ดูจากไพ่ที่ไม่ใช่ไพ่ความรักมันก็ตีความได้นะครับ ถ้ามีอยู่แล้วอ่ะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง จากการหลงเชื่อ จากการหูเบานะครับ ทุกอย่างอ่ะ ทุกเรื่องอ่ะ ถ้าคุณไม่ได้ทำด้วยตัวเองอ่ะ ถ้าคุณไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเอง ไม่ได้ลงมือทำด้วยมือตัวคุณเอง ยังไงอ่ะมันก็เชื่อยาก ยังไงมันก็เชื่อได้ แต่เชื่อหมดไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ลงมือทำครับ กล้าที่จะตัดสินใจ กล้าจะลุยมันไปเลยนะครับ โดย โดยภาพรวมแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรที่ย่ำแย่นอกจากความคิดของตัวเองนะครับ ความขัดแย้งทางอารมณ์บางทีคุณอาจได้รับข่าวสารจากทางไกลอย่างเงี้ย จากญาติที่อยู่ห่างๆ หรือคนที่ เขาอยู่ไกลจากคุณเป็นที่รักเนี่ย จะเป็นข่าวร้ายข่าวดีอะ คุณอยากให้เป็นข่าวร้ายและข่าวดีอะ แง่แหละ ใครก็อยากได้ข่าวดี เพราะฉะนั้นคุณก็คิดแต่สิ่งดีๆนะครับ คุณได้รับข่าวดีจากทางบ้าน เพราะมันไพ่ชาบลาภลอย คุณได้รับข่าวดีจากทางไกล ก็เป็นไปได้นะครับ คุณได้รับข่าวดีในเรื่องการงานก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกครับ คนหรือมนุษย์เนี่ยอยู่ได้ด้วยจิตนะครับ จิต ใครมีความสุขมากความสุขน้อยมันก็คือเกี่ยวกับจิตหรือความคิดเท่านั้นนะครับ ทุกอย่างที่ดึงดูดเข้ามาหาคุณไม่ว่าเรื่องดีเรื่องร้ายครับ มันอยู่ที่คุณน่ะคิดแบบไหน คุณคิดแบบไหนสิ่งนั้นก็จะมาเกิดกับคุณ ไม่ว่าจะการกระทำนะครับ ไม่ว่าจะการเรียนรู้นะครับ หรือความซวยอะไร <laughs> มันเกิดได้หมดครับ แต่คนวันอาทิตย์เนี่ย ประจำเนี่ย สัปดาห์ของคุณเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นภายในเจ็ดวันเนี่ยที่ผมบอก แนวโน้มมันจะด้านดีนะครับ เพียงแต่คุณจะกล้าตัดสินใจที่เด็ดขาดหรือเปล่านะครับ ไม่ต้องเผื่อเหลือเผื่ออะไรทั้งนั้นนะครับ อืม ชีวิตอะอยู่กับปัจจุบันนะครับ เพราะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าพรุ่งนี้มันยังไม่ถึง มันไม่มีทางถึงหรอก คุณนอนหลับคืนนี้ตื่นไปมันก็มันก็เป็น มันก็เป็นวันนี้อยู่ดีอะ เออ ถูกไหม เมื่อวานมันคือสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว เรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ ได้แต่นั่งมองนั่งคิดตาปิบๆมาทำอะไรไม่ได้หรอก นอกจากเอามันเป็นบทเรียนนะครับ แล้วก็สร้างพลังให้กับตัวเองที่จะลุยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงนาทีนี้นะครับ ขอให้ทุกคนสมความปรารถนาที่ตั้งใจจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรก็ ใส่เข้าไปนะครับ ลดความวิตกกังวลสิ่งอะไรไม่ดีไม่ต้องไปคิดมันหรอกชีวิตมันไม่ดีได้ตลอดเวลาแหละเพราะฉะนั้น คุณไม่คิดอ่ะมันอาจจะดีกว่าที่คุณจะคิดมันดีกว่าอยู่แล้วครับ พักผ่อนบ้างนะครับ ปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้มันโทงเทงให้มันไหลลื่นไปกับอะไรก็ได้นะครับซะบ้างนะครับทำแต่งานเหรอ จริงจังเกินไปหรือเปล่าจริงจังกับชีวิตมากไปหรือเปล่านะครับ ผ่อนคลายบ้างนะครับ อืม ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับกับสิ่งที่เป็นนะครับ สมความปรารถนาในสิ่งที่หวังนะครับ ก็แค่ขอนิ้วมือน้อยๆของท่านกดติดตามกด ชมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วชีวิตท่านจะดีขึ้นอีกเป็นร้อยเท่าว้าว โอ้ พูดไปได้ เพราะมันเกิดขึ้นได้ครับ ขอบพระคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้ามีปัญหามีอะไรสงสัยก็ปรึกษาหารือได้นะครับฟรีไม่คิดตังค์นะครับ นะครับก็อยากคุยด้วยอ่ะ <laughs> อยากคุยด้วย ปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้กุ้มนะครับ ถ้ามันหาทางออกไม่ได้คุณก็ออกมันทางเข้าแล้วล่ะครับครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ